คางคกอร่อยหรือไม่ มีดบินไม่จำเป็นต้องปักตอนที่สองพิษวิทยา
กินแล้วตายไหม
โดนปาดอ่ะปักหน่อยก็ดีเลือดออก พิษสีดำที่เคลือบมีดบิน ในป่าเขาลำนาไพรตาย ยาสั่งในคุกอย่างไร
เนี้ยแม่งเอามาตากแดดตำตำตำแกล้งใส่กับข้าวเช้าส่งให้มันซอยให้กิน
อ่ะมาดู โทษคางคก สารพิษตระกูลบู บูฟากิน บูฟาท็อกซินนะ บูโพเทนิน ตระกูลบู
มีบ่อปลาบ่ออะไรมาไข่อยู่ข้างทางไข่อยู่ข้างสนามอยู่ในแดนเนี้ยแม่ง
เจอที่ไหน ผิวหนังเครื่องในเลือด แล้วก็จะมีต่อมน้ำลายนะ พาโรติกนะ โอเค ตรงนี้นะทำงานอย่างไร ส่งผลกับระบบประสาท ทางเดินหายใจนะโทษทีทางเดินอาหาร หัวใจล้มเหลว ดรองเคนะอาการเบื้องต้นคลื่นไส้อาเจียนถ่ายเหลว ใช่ไหมอันนี้เป็นอาการจากอาหาร การปฐมพยาบาลเบื้องต้นในคุก
เรียกเจ้าหน้าที่ไม่มีหรอกที่จะปุบปับเราขึ้นไปเลยไม่ครึ่งชั่วโมงก็ชั่วโมงอ่ะไม่ชั่วโมงก็แม่งเป็นชั่วโมงละหลายชั่วโมงอ่ะและ
ตายนะ โอเค แค่นี้นะพิษวิทยาเราไม่เชี่ยวชาญนะ เรารู้แค่เบื้องต้น ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของหมอนะได้รับการรักษาช้าเร็วว่ากันอีกที ไม่ควรกินคางคก